เย่ กดแล้ว อ้าวเงียบเลย
เราจะเล่นอะไรกัน
MSTAR ไง
อืมออกจากเกมแล้ว
เฮ้ยอย่า
วีเป็นหมวดไหนเลย
หมดหมดนี้แหละหนุกละ แต่ว่าเอาระดับ
ไม่อะ
อ่ะงั้นก็แล้วแต่
ทั้งหมดนี้นะ
แล้วแต่เธอเป็น master
อ้าวเหรอ ตอนไหนวะ
ก็เมื่อกี้เราโดนเตะออกจากห้องไง ตอนที่เราไปตอบเฟซ
อืม
นี่รู้สึกว่าพออัดคลิปแล้วพูดเพราะ
อืม
โอทักทายดิ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาแว่นนี้ ตุ๊ด
มีโหมดอะไรที่มันเล่นสองคนได้บ้าง
ความรักเข้าตาหรือจ๊ะ เฮ้ยหมดไอ้นั่นน่ะ สะสมไอ้นั่นน่ะ
แต่ผมดาว
เออ สะสมดาว
ดาวไหนอ่ะดาวนี่เหรอ
เดี๋ยวนะ จิเหมือนจิจะมี quest ให้สะสมดาวอยู่นะ เดี๋ยวดูแป๊บ อยู่ไหนวะ ดาวราศีธนู
เออนั่นแหละโอ้ก็ รับมายังวะ
เออ งั้นก็เอาโหมดนี้แหละ เฮ้ยระดับความยากช่วยลดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เจอ เฮ้ยรับแล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเรารับยังวะ
โอ้พระเจ้า มันต้องเล่นง่ายหรือธรรมดา
เอา เอาธรรมดาก็ได้ เราก็เก่งอยู่ นี่ทำเป็น
ไม่กดแล้วจะเล่นยังไง
ค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่แว่นแม่งเฮ้ย
ความรักเข้าตา เฮ้ย ทำไมเหมือนแหลกๆวะ
นี่มันต้องเล่นสามคนเว้ย ไม่ได้
จริงอะ
อ่ะ เราจะพบปะชาวดอลลาร์
แต่ไม่มีใครเข้ามาในห้องเลยแฮะ
แล้ว เซิร์ฟหายไปไหน
ไรงั้นก็เอาโหมดอื่นเล่นกันสองคนนั่นแหละ ก็
มิทติ้งคืออะไรอ่ะ
อันนะ คนที่ดูคลิปนี้ก็ ก็อะไรดีวะ คงไม่มีใครดูหรอก
ก็อย่าสนใจกับเรื่องได้สา
ใช่ใช่เราก็ เราก็แค่ไร้สาระ ตอนนี้เราหมุนกล้องตามน้องโออยู่นะ เดินต่อสิ เฮ้ย มันต้องใส่หมวกมันถึงจะฮา เอ้ย ใส่ เขาเรียกว่าอะไรวะ หัวฟักทอง
ตัว
เออ แล้วก็ทำท่าตะกี้ใหม่ แล้วหน้าเราจะจุ่มเข้ามาในหมวกคอยดู
เออ จะไม่ร้อนเลย
จะเพกันเนี่ย เออ นี่เราก็คือท้องฟ้า เอ้ย ท้องฟ้าวะล่ะ เอ้ยวะล่ะ โอ้ ภาษา ท้องฟ้า เออ ไม่ใช่ วิวเมือง เอ็มซา นี่ ทำซึ้งก่อนนะ เอ เอ็ม วี
อืม
เราจะวิ่งไปหาเธอแล้ว อ้าว วิ่งหนีเราซะงั้น
เล่นไปก่อน
เออ เดินมาใกล้ๆมันจะได้มีหัวใจขึ้น เออ หัวใจขึ้นละ กด ทำไมเสียงโอเบาขึ้นวะ เอ้ย เบาลงวะ
จริงหรือ
เออ ดังแหละ
ได้ยินเสียงฝนเมื่อฝนตก
แต่ในคลิปไม่ได้ยินนะตะกี้
เอาแล้วตอนนี้ก็ได้ยินเลย
อันนี้ก็ไม่ทราบ ยูกิโมโอ วิกแบงอีกแล้วครับ กี่โมงกี่ยาม อุ้ยยาก กี่โมงกี่ยามแล้ว โอ้ยกด
ก็ตั้งปีสามยังไม่ยอม
เอออะ
เอาได้บ้างครับ
เออ
ตอนนี้เรายอมได้
โอ้โห ยอมบ้างเหอะโอ
ปรากฏว่าใช้ไปก็ไม่รู้ว่า จะแม่
อันนี้อะไรอะ เรากดอะไรไปวะ
ตอนแรกการแล้ว
นายเราก็กดนายบ้าง อ้าว นั่น นายทำกับคูเปอร์แบบนี้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวหัวใจก็ลดหรอก มันลดปะวะ ไม่ลด
เอาไอ้นี้นี่นี่เออเออ
นั่น กดง่ายครับ กดง่าย นั่นกด นี่ เอากำ ได้คะแนนเยอะกว่าเว้ย เพลงอะไรวะเนี่ย แม่งแทบจะไม่ได้ยินเพลง อุ้ย นี่
ไอ้แน่
เอากำ เฮ้ย
ใครจะไม่ยอม
เชอ แม่งฮาวะ หมวกอะ อุ้ย พูดคำ อุ้ย พูดไม่เพราะ รู้สึกเสียงฝนจะดังขึ้นนะ ฝนมันตกแรงขึ้นปะวะ
เออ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 แตกเลย
เนี่ยเป็นไงล่ะ perfect
อ่าเป็นไงล่ะ
แต่ก็แต้มก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีนะจ๊ะ อ่า
ไปเราไปด้วย
กำ โอ้สิบสามรอบเลยเหรอ
ไป
กดผิดกดถูกกับบอกตรงคะแนนแม่งโคตรต่าง เสียงฝนแม่ง
เวลา
ดังขนาดนี้ แล้วเขาจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย ที่แน่ๆอ่ะไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะ ขนาดตัวจีเองจียังไม่ได้ยินเลย
ไปถึงเสียงอะไรปวดบ้ากี่
ไอ้ยะชัดชะ
ให้ฉันไปปล่อยของมาบ้าง
อือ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  กดมัวมาก กำ นี่เราเต้นเต้นเปล่าๆนะไม่ได้เต้นใส่เพลงเราไม่ได้ยินเพลง ถามจริงนี่มึงเวลยี่สิบจริงไหมเนี่ย เอออะ เย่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  อ้าวทำไมเฟลล่ะ
อ่า เขากดรอดแล้วนี่ว่า
เออว่ะ โอ้โหแพ้นิดเดียวเองหรอกโดสองพันโด
เออ ไปเป็นเลย รู้ว่าหมอมันให้แล้ว
โอ้โหมันจะได้ยินเสียงเราปะวะเนี่ย ฝนตกแรงมากเลยอะ
ก็ได้ยินเสียง
ว่าแต่เราจะไปนอนกันตอนไหนวันนี้
เออ เราก็ไม่รู้
ฉันเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงแก
เรียกอะไรเนี่ย ได้อ่านเฟซเฉย
นี่นี่ อันนี้ก็หาหน้าจุ่ม หน้าจุ่ม เย่
จะเข้าใจแล้ว
เราไม่เห็นได้ quest อะไรกับเขาบ้างวะ ขอกดดูแป๊บ ชนะลิสแมป <coughs> ครั้ง <coughs> ที่สาม สามรอบอะแต่ว่าต้องเล่นระดับปานกลาง
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นโมคู่รักกันนะครับ
เปลี่ยน เล่นได้เหรอ
ต้องรอ
เล่นได้ก็เล่น
ไป สร้างห้องใหม่
โอ้ไปสร้างเดี๋ยวเรากดตาม
มา
โอ้ยเสียงฝนโคตรดัง
ติ๊ก คู่รัก